นายชนก มากพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ประธานศูนย์ช่วยเหลือแรงงานและติดตามสถานการณ์การสู้รบในประเทศอิสราเอลจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานประกอบด้วยนางสาวสุกัญญา องค์วิเศษไพบูลย์ แรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวปริยาภัทร ไตรเมธีลักษณ์ ประกันสังคมจังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวณัฐหทัย หาญทวี รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้แทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้แทนสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเพชรบูรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยนายประกรณ์ ตั้งใจตรง นายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ นายภาคภูมิ ภูมิ นายอำเภอเขาค้อ นายมาโนช คงรัตนชาติ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวจุรี ศรีสุวรรณ ผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้แทนพัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้แทนประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์และเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ให้กำลังใจพร้อมทั้งแสดงความห่วงใย สร้างขวัญและกำลังใจเพื่อคลายความกังวล และเป็นการสร้างความสบายใจให้กับญาติพี่น้องของแรงงานไทย ที่ไปทำงานในประเทศอิสราเอล ในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอเขาค้อจำนวน 16 ราย ประกอบด้วยนายวิชัย ทิวพงษ์งาม ตำบลเข็กน้อย อำเภอเขาค้อ ซึ่งเป็นแรงงานไทย ที่เดินทางกลับเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2566 โดยนายวิชัยได้กล่าวขอบคุณในความห่วงใยของนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ และคณะผู้บริหารทุกท่าน พร้อมฝากถึงแรงงานที่ยังทำงานอยู่ในประเทศอิสราเอลขอให้เดินทางกลับมาก่อน เพื่อความปลอดภัย นอกจากนี้คณะได้เยี่ยมให้กำลังใจและรับฟังข้อเสนอให้ทางภาครัฐเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือจำนวน 15 ราย แยกเป็นพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์จำนวน 1 ราย พื้นที่อำเภอเขาค้อจำนวน 14 ราย โดยมีนายนราพงษ์ ทรงสวัสดิ์วงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเข็กน้อย ผู้นำชุมชน และอาสาสมัครแรงงานตำบลเข็กน้อยให้การต้อนรับ พร้อมให้ความร่วมมือในการประสานข้อมูลระดับพื้นที่ ในการนี้หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้นำเอกสารประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ช่องทางการติดต่อ แนะนำการให้ความช่วยเหลือ การอำนวยความสะดวกในการยื่นเอกสารขอรับสิทธิประโยชน์ที่เกี่ยวข้อง และมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์